ทุกคนรู้จักผีโพคองกันไหมครับ โพคองในภาษาอินโดนีเซีย คือผ้าขาวที่มีไว้ห่อศพคนตาย ก่อนที่จะนำไปฝังในสุสานของคนมุสลิม ว่ากันว่าหากภายใน สี่สิบหก วัน เชือกที่มัดร่างยังไม่คลายตัวออก พวกเขาจะลุกขึ้นจากหลุมฝังศพ และกลายเป็นวิญญาณเฮี้ยน หลอกหลอนผู้คนจนกว่าจะได้รับการปลดปล่อย และนี่คือประสบการณ์ตรงของพี่แมน นคเรศ ที่ครั้งหนึ่งเคยถูกจับกุม และถูกนำตัวไปกักขังไว้ในเกาะแห่งหนึ่งทางตอนใต้ของอินโดนีเซีย เขาต้องเผชิญกับกฎเกณฑ์ของคนผู้คุม และต้องเผชิญกับผีโพคอง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เชิญรับชมรับฟังกันในเรื่องโพคองผีหลอกในคุกผีกันได้เลยครับ พี่แมนเนี่ยนะครับ ประสบการณ์คือครั้งหนึ่งเนี่ยเคยถูกลวงขึ้นบนเรือนะครับ เรียกว่าเป็นการค้ามนุษย์บนเรือนะครับ แล้วก็ถูกลากไป ไปกลางทะเลจนลึกลงไปจนถึงทางฝั่งของอินโดอินโดใต้นะนะครับ และท้ายที่สุดแล้วเนี่ยปรากฏว่าโดนทหารนะฮะตำรวจน้ำนะครับของอินโดตัวเนี้ยจับนะขึ้นไปที่เกาะเกาะเนี้ยแล้วเดี๋ยวเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวพวกเรามาฟังนะครับที่พี่แมนถ่ายทอดกันเลยแล้วกันนะครับ พร้อมแล้วครับ
ครับ
ขออนุญาตเชิญพี่แมนเลยครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับพี่ ก็มาเล่าต่อจากครั้งที่แล้วนะครับ ที่ถูก
ครับ
เรือรบประกบแล้วก็เอาเข้าไปที่เกาะ พอไปถึงปุ๊บเขาก็ให้พวกผมไปนอนอยู่ที่ชายหาด ตากแดดนอนนะ แล้วก็เขาเดินมาพูดอะไรไม่รู้เหมือนกันพูดอยู่พักใหญ่ๆเลย
ครับ
เสร็จแล้วก็เขาก็เอา หางกระเบนนะหางกระเบนเฆี่ยนพวกผมคนละห้าที
โอ้ย
ให้ยืนให้ให้ให้ยืนก้มโค้งฮะยืนก้มโค้งแล้วเอามือจับข้อเท้าไว้ แล้วเขาก็ตีตีห้าที ตีแบบทุกคนแต่ละคนหลังแตกหมดนะ หลังแตก
ฟาดไปที่หลังเหรอ
ใช่ครับ
โอ้
ฟาดไปที่หลังคนละห้าทีแล้วมันก็ไล่ให้ลงไปในน้ำทะเล
โอ้ย
ลงไปแช่น้ำทะเลแล้วก็ขึ้นมาโอ้โหพี่ยังแสบ ทรมานมาก
เออ
พอเสร็จแล้วเขาก็ให้นอนพักอยู่งั้นนะประมาณครึ่งชั่วโมง
ครับ
แล้วก็จะมีคือคนที่เขาอยู่ก่อนนะ น่าจะเป็นไตเรือลำอื่นนะครับเขาก็
ครับ
มา ขึ้นไปให้แนะนำสถานที่ ที่เรา เราจะต้องเขาเรียกว่าเรือนนอน
ครับ
เรือนนอนมันจะเป็น เออเหมือนเหมือนห้องเช่าครับชั้นเดี่ยวแต่มันไม่ได้แบ่งเป็นห้องนะคือนอนรวมกันหมด
อืม
นอนอยู่นั้นรวมกันหมดตอนนั้นอยู่ประมาณสัก น่าจะสี่สิบกว่าคนห้าสิบคนได้ ก็เข้าไปอยู่ในนั้น พอเสร็จปุ๊บก็เขาก็จะมาชี้แจงแนะนำว่า วันหนึ่งจะต้องทำอะไรบ้าง เช้ามาจะต้องไปไหนทำยังไง จะมีอาหารมาให้จะเอ่อมาให้เรารับประทานตอนกี่โมง
ครับ
กินแค่วันละกี่มื้อสองมื้อ แต่ถ้าเป็นเอ่อวันในนี่ เขาก็จะได้มื้อเดียวตอนตอนช่วงเที่ยงแค่มื้อเดียว บางทีก็มื้อเดียวเป็น ก็พอชี้แจงเสร็จอะไรเสร็จก็ ผมอยู่คืนแรกน่าจะเป็นน่าเออคืนแรกคืนแรกก็ยังไม่มีอะไร พอคืนที่สอง ทีนี้ ตอนเช้าอ่ะก่อนที่ว่า จะเขาให้ไปทำ เหมือนกับเป็นการไปทำเขาเรียก ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกปลูกปลูกพืชพันธุ์ทางเกษตรนะครับของพวกเขาอ่ะ
อืม
เขาจะมีให้ไปทำ เราก็ไปทำงานพอตอนเที่ยงเขาก็จะเป็น เอ่อ ต้มปลาต้มปลาแล้วก็เป็นขนมปังแข็งๆอ่ะแข็งเป๊กเลย
อืม
เอาเฟี้ยงหัวหมาร้องเลยขนมปังเขาอะ
โอ้โฮ <chuckles> ครับ
ให้คนละก้อนแล้วก็ไอ้ต้มปลาต้มน้ำซุปอะ ต้มปลาใส่ใส่เกลือน้ำเกลือก็ใส่เกลือเม็ดเนี่ยธรรมดาแล้วก็น่าจะกินคู่กัน
อืม
พอตกกลางคืนผมก็เกิดปวดท้องไง
อืม
เพราะเราเราเราไม่เคยกับ เอ่อกับข้าวแบบนั้นอะ
ครับ
มันน่าจะเป็นปลาเน่าอ่ะปลาเน่าตามเรือที่ว่าเอามาเก็บกันแล้วไม่ได้ดองน้ำแข็งนะ เขาเอามาต้มอ่ะประมาณนั้นน่ะ น่าจะใช่ เพราะว่าเขาจะมีเรือเรือของเขาเองเนี่ยวิ่งมาส่งกับข้าว ให้ตอนประมาณสักเก้าโมงเนี่ยเรือจะเข้ามาเทียบแล้วเป็นเรือลาดตระเวนของเขา ที่นั่นเขาจะไม่มีการประกอบอาหาร เขาจะเป็นเรือส่งอาหารมาจากที่อื่น น่าจะเป็นเกาะที่อยู่ละแวกใกล้ๆกันนะครับ
อืม
พอพอเสร็จปุ๊บผมปวดท้องผมก็เขาจะมีกลางคืนเนี่ยคือจะไม่มีใครอยู่เลยนะพี่กรณ์
ครับ
พวกไอ้นายใหญ่ๆเขาก็จะกลับ กลับไปกัน คือออกจากเกาะ จะเหลือทหารเวรอยู่ที่นั่นแค่คนเดียว
หือ
คือเฝ้าเราแค่คนเดียว เพราะที่นั่นมันหนีไม่ได้อยู่แล้วครับมันกลางทะเลไงมันอยู่เกาะกลางทะเล
อืม
มันหนีไม่ได้เขาก็จะมีคนเฝ้าแค่คนเดียว เขาก็จะมานั่งอยู่ด้านหน้า ด้านหน้าเรือนขังอะไอ้เรือนนอน พอผมก็ปวดท้องปวดท้องประมาณน่าจะสักประมาณสี่ทุ่มกว่า สามทุ่มสี่ทุ่มกว่าน่าจะสี่ทุ่มกว่าได้
ครับ
ผมก็เดินออกมาผมก็บอกเดี๋ยวขอไปเข้าห้องน้ำผมก็ทำมือ เพราะผมพูดภาษาแขกไม่เป็นไงเขาเป็นภาษาแขกอะ
อืม
พอเสร็จปุ๊บ ก็ เขาก็มันจะมีพั่วให้อันหนึ่งเขาก็ส่งพั่วให้ พอส่งพั่วให้เสร็จเราก็ถือพั่วมันไม่มีห้องน้ำนะพี่ เราต้องเดินไปข้างหลังข้างหลังเรือนนอน มันจะเป็นแบบป่ามะพร้าวเต็มเลย ป่ามะพร้าวมืด ค่อนข้างมืดเลยแหละเราก็เอาพั่วไปขุดขุดหลุมก็คือนั่งถ่ายกับพื้นอย่างนั้นนะ เพราะมันไม่มีห้องน้ำ ก็ตอนแรกก็นั่งถ่ายปกติพี่พอจนใกล้เสร็จปุ๊บ ผมก็เด็ดใบไม้มาทำความสะอาดใช่ไหม พอกำลังจะลุกขึ้นใส่กางเกงพี่ ผมได้ยินเสียงเหมือนคนเหมือนแบบ อะไรเคลื่อนไหวอยู่ข้างหลังเราอะ เคลื่อนไหวอยู่ข้างหลังเรา
เออ
ผมก็หันเหลือบหันหน้ากลับไปมอง ตอนแรกก็ยังไม่มีอะไรนะ พอสักแป๊บหนึ่ง พอจะลุกขึ้นปุ๊บ เสียงดังตุ๊บข้างหลังผมอะ
เฮ้ย
ลักษณะเหมือนเสียงกระโดดหรือเสียงอะไรสักอย่างผมก็หันกลับไปมอง
เออ
มันโผล่ออกมาครึ่งตัวพี่กรณ์มันโผล่ออกมาหลังต้นมะพร้าวต้นมะพร้าวใหญ่
เฮ้ย
ลักษณะของมันคือ เป็นผ้าขาวที่หุ้มหุ้มทั้งตัวเลยพี่ผูก ผูกไว้บนหัวเป็นจุกเลย แต่มันมีแค่มีแค่หน้าแค่นั้นน่ะที่เราเห็น
เฮ้ย
ถึงมันจะมืดก็จริงนะแต่ว่าแสงแสงจากดวงจันทร์นะที่สาดลงมามันทำพอให้เราเห็นเนี่ย
ครับ
คือหน้ามันเนี่ยแบบ พี่กรณ์ลองนึกถึง ทุเรียนเละๆอ่ะ
โอ้
แบบนั้นเลยพี่ ผมก็ตกใจเลยทีนี้พอตกใจปุ๊บ พอผมจะวิ่งไงผมจะก้าวขามันก้าวไม่ออกทีนี้
ครับ
ก้าวขาไม่ออก โอ้พี่ทีนี้มันออกมาเต็มตัวเลยพี่เหมือนแหนมเลยมัดมันแหนมเลยเป็นป้องป้องป้องขึ้นไปอ่ะ
อ๋อ เขาเขาเขามีชื่อเรียกนะผมลืมไม่เรียกไม่ถูกอันเนี้ยของคนแขก
เขาเรียก เขาเรียกอะไรอะโพคองโพกองอะไรนะ
เออโพคองเออเออเฮ้ย
นั่นแหละพี่
เออ
เนี่ยพูดแล้วขนลุก
เออ
เนี่ยแล้วผมนอนอยู่ในห้องอยู่นอนอยู่ในห้องคนเดียวด้วยตอนนี้
อุ้ย อุ้ยไม่นึกว่าจะได้ยินเออเออ
<laughs> มันออกมายืนพี่เต็มตัวเลย เต็มตัวเลยคือ
ครับ
ผมก็เอาแล้วไงเป็นเรื่องแล้วพอพอเราจะวิ่งเราก็วิ่งไม่ออก ทีนี้พี่มันไม่ใช่ตัวเดียวแหละ มันค่อยๆเริ่มออกมาจากในความมืดอะพี่
ฮะ
มาเพียบเลยทีนี้มาไม่รู้กี่ตัวเลยที่เห็นนะ
เฮ้ย
แล้วแล้วกลิ่นนี่แรงมากพี่กลิ่นแบบ กลิ่นนี่เหม็นเน่าแรงมาก
ครับ
กลิ่นนี่แรงมากเลยจนแบบ ด้วยความที่ไอ้เนี่ยผมแบบไม่ไหวแล้วอะพี่ตอนนั้นน่ะ
ครับ
ไม่ไหวแล้วอะ เฮือบฮึบเฮือบเลยฮึบฮึบแล้ววิ่งเลยพี่วิ่งออกทันทีเลยวิ่งไปข้างหน้า
โอ้
พอวิ่งพอวิ่งไปข้างหน้าปุ๊บเสียงมันไล่มาข้างหลังอะพี่เสียงเหมือนกับ
โห
ลักษณะคล้ายๆกับการกระโดดอะ ตุบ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 ไล่หลังมาเลย
อืมอื
อ ๆ
ผมก็วิ่งมาด้านหน้าปุ๊บพอผมวิ่งมาปุ๊บนี่ไอ้ทหารเวรคนนั้นอ่ะมันเห็นผมตกใจไงมันก็ถามอะไรอะไรแบบมันมันก็พูดภาษาแขกผมก็ชี้ไปข้างหลัง ชี้ไปข้างหลังไอ้ตรงที่ผมวิ่งมาข้างหลังเรือนนอนอ่ะ
อืม อืม
ผมก็วิ่งเข้าประตูไปเลย มันเหมือนมันรู้ว่าพี่ มันก็วิ่งตามเข้ามามันปิดประตูเลยมันแล้วมัน บอกให้สั่งให้ทุกคนนะปิดหน้าต่างให้หมด แล้วพอดีว่ามีไตอ่ะไตเรือที่เขาพูดภาษา เอ่อแขกได้อ่ะเขาอยู่เรือเขาออกเรือลากทางแถบนี้มานานเนี่ย เขาก็พูดเป็นภาษาพูดพูดพูดเป็นภาษากับไอ้ยามทหารยามคนเนี้ยแล้วเขาก็บอกให้พวกผมรีบลุกขึ้นปิดหน้าต่าง
อือ
ทุกคนก็รีบลุกปิดหน้าต่างหมดเลยพี่
ครับ
สักพักเดียวพี่เสียงมันเหมือนกับลักษณะเหมือนกับ เอาอะไรกระแทกกับประตูอะ ตึ้ง ตึ้ง ตึ้งตึ้งอยู่อย่างเงี้ย
เฮ้ย
ไอ้ทหารยามนั่นลงไปนั่งตัวสั่นเลยนะพี่ลงไปนั่งตัวสั่นเลยอยู่มุมห้อง แล้วอยู่อย่างนั้นนะเสียงวนเวียนอยู่อย่างนั้นนะตลอดเกือบทั้งคืนเลย
เฮ้ย
เสียงมันเหมือนมันอยู่โดยรอบเลยพี่โดยรอบเลย
เออ ๆ ๆ เออ
จนกระทั่งว่า น่าจะช่วงประมาณใกล้ๆสว่างอะตอนนั้นแทบแทบจะไม่มีใครได้นอนเลยนะ เพราะด้วยความกลัวกันนะ แต่ผมอะแบบหลับไปแล้วแหละหลับหลับจนตื่นอะเพราะมันผวาจริงๆพี่เสียงมันแบบ แล้วเป็นเสียงแบบเป็นพูดมันเป็นเสียงพูดภาษาอินเดียภาษาแขกเขาอะ
อืม
เสียงแบบคนคุยกันอะไรเนี้ยข้างนอกอะพี่เสียงแบบ ชัดเจนเลยเสียงนี่ชัดมาก จนกระทั่งว่าฟ้าฟ้าตีนฟ้าเริ่มเปิดอะน่าจะสว่างอะเพราะกลางทะเลมันสว่างไวไง ทุกอย่างก็เงียบกลับมาเหมือนปกติ นั่นแหละเขาถึงเปิดประตูไปไอ้นั่นเปิดประตูไปทหารยามเปิดประตูไป โอ้โหพี่ว่าเปิดประตูไปข้างหน้าเป็นรอยที่พื้นทรายอะตรงนั้นนะนะเป็นรอยแบบลักษณะเหมือนกับคล้ายๆแบบ เป็นรอยแบบเป็นเป็นหลุมเป็นหลุมเป็นหลุมเต็มเลยพี่ข้างหน้า
หือ
เต็มเลยแบบเพียบเลยเต็มเลยแบบ เหมือนกับมีการละเล่นอะไรกันสักอย่างเหมือนกับคนมาก่อกองไฟเล่นเนี่ยแบบเป็นรอยเต็มไปหมดเลย และที่พื้นน่ะเป็นเป็นเหมือนลักษณะเป็นเป็นคราบเป็นคราบกลิ่นเหม็นๆน่ะผมว่าน่าใช่นะน้ำเหลือง อยู่ที่พื้นน่ะเต็มเลยพี่อืม
อ๋อ เฮ้ย
และและไอ้ทหารยามมันนั้นมันก็มาหันมามันมาพูดกับผมเลยที่ไต่เขาแปลให้ฟังเขาบอกไปทำอะไรไม่ดีไว้หรือเปล่าเมื่อคืนถึงมากันขนาดนี้ ผมก็เลยบอกไม่เปล่าไม่ได้ทำไม่ได้ไม่ไม่ได้อะไรเลยก็ไปถ่ายท้องตามปกติขุดหลุมอะไรตามปกตินั่นแหละ
อืม
แล้วอยู่ดีๆก็มามาทีนี้มาเต็มเลยก็อย่างที่เห็นเมื่อคืนเนี่ยที่วิ่งมาเนี่ย
ครับ
ไต่เขาก็พูดแปลให้ฟัง ไอ้นั่นก็ฆ่าโทษผมไปอีกหาเรื่องหาว่าแบบเหมือน พาผีมาอะไรมาประมาณเนี้ย
อืม
คนไม่ได้ตั้งใจพี่คนไม่รู้นะเราก็กลัวเหมือนกันไม่ใช่ไม่กลัว
อืม
แล้วพอจากนั้นก็ วันรุ่งขึ้นเออตอนเช้านั่นแหละก็ไปทำงานตามปกติ ทีนี้ก็ไปป่าข้างหลังแล้วพี่ทะลุออกป่าข้างหลังไปเอาไป เราไปถางป่าเพิ่มขึ้นเพื่อที่จะทำไอ้ปลูกแปลงเกษตรอะปลูกไอ้ผักของมันอะที่มันเอามาให้ปลูกกับผักอะไรก็ไม่รู้
อืม
ก็ไปปลูกปลูกเสร็จแล้วทีนี้พอทะลุออกไปข้างหลังอะเลยออกไปน่าจะไกลอยู่พอสมควรนะพี่ พอโผล่พอโผล่ออกไปป่าข้างหลังโอ้โหพี่กรณ์เห็นข้างหลังแล้วรู้เรื่องเลยพี่ มันเป็นสุสานทั้งนั้นเลยพี่
โอ้ยมันเป็นหลุมหลุมหลุมเนี่ยเหรอฮะ
ใช่แบบของของที่ว่าคนเอ่อ เอ่อคนแขกเขาฝังกันนะ
ใช่เพราะเขาต้องนับถือมสลถูกป่ะคนอินโดอ่ะ
ใช่พี่ ใช่
โอ้ ครับ
เต็มเลยพี่ข้างหลังเยอะมาก ผมถึงว่าทำไมโอ้โหมันถึงมีแบบนั้น
เฮ้ย
คือคืออดีตเนี่ยเกาะเนี่ยมันเป็นของของชาวบ้านเนี่ยแหละพี่แล้วทหารก็มายึด ยึดให้เป็นพื้นที่ของทหารไป นั่นแหละพอผมไปเห็นแค่นั้นโอ้โหถึงว่าเมื่อคืนทำไมมาเยอะขนาดนั้น
อืม
และเยอะมาก ก็ทำงานกันนะพี่แล้วทีนี้มันมีอยู่คนนึง น่าจะเป็นน่าจะเป็นคน คนมอญหรืออะไรสักอย่างแต่เขาพูดไทยได้ไง
ครับ
เป็นลูกน้องคนเรือแต่เรือลำอื่นนะ เขาก็ไปแล้วทีนี้มันน่าจะหนีอะพี่หนีออกจากหนีออกจากกลุ่มอะกลุ่มที่กำลังดายหญ้าทำอะไรกันอยู่อะ หนีหายไปเลยหายเข้าไปในป่า แล้วเกาะมันไม่ใช่เล็กๆนะพี่เกาะมันกว้างมันใหญ่เลยแหละเกาะมันอะ
อืม
ด้านหลังอะพื้นที่ค่อนข้างเยอะใหญ่มาก
อืม
แล้วทีนี้เขาก็ตามหาตัวกันนะเขาตามหาตัวกันแล้วหาไม่เจอไม่รู้ว่าหายไปไหน หายังไงก็หาไม่เจอพี่
อืม
พอทีนี้แบบเหมือนกับว่า ตกกลางคืนอ่ะ
ครับ
เขามาเข้าฝันมาเข้าฝันเอ่อไตเรือลำเองอะลำตัวเองอะเขาบอกว่าให้ช่วยทีตอนนี้อยู่มีคนมา ล้อมรอบเต็มไปหมดเลยไม่ยอมให้ออกไปไหน
อืม
เหมือนกับแบบบังคับให้อยู่ในที่ตรงนั้นน่ะ ไม่ยอมให้ออกไปไหนเลย เขาก็จนเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันตอนนี้นั่งร้องไห้หิวข้าวก็หิว
อืม
ก็สรุปว่าหาไม่เจอพี่หายังไงก็หาไม่เจอสามวันน่ะสามวัน พอหลังจากนั้นก็ น่าจะ ไม่รู้เขาก็หายไปเลยเงียบไปเลยพี่
โอ้โหอืม
แบบสาบสูญไปเลย
อืม
สาบสูญไปเลยที่เกาะนั้นนะ
อืม
ก็อยู่ดีๆเขาก็บอกแล้วว่า เออพวกไต่คนที่เขาอยู่ดูแลเก่าเขาบอกว่า อย่าออกนอกกลุ่มอย่าแตกแถวอย่าไปไหน คือไอ้นี่มันเหมือนแบบว่า ประสาทไม่ค่อยดีด้วยพี่มันก็เลยหนีคิดว่าน่าจะมีทางไปอ่ะ
อืม
แต่มันไม่มีไงมันคือเกาะมันเกาะอยู่กลางทะเลมันไปไหนไม่ได้ ก็คือต้องอยู่ตรงนั้นนะครับประมาณนั้นเลย แล้วทีนี้ผมเคย ไปมีเรื่องกับ ผู้คุมด้วย
อืม
ผู้คุมเขาจะเปลี่ยนทุกคนเนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยนทุกวันเวลาใครมาอยู่เวรนะแต่ละคนแต่ละคน แล้วทีนี้มันมี เด็กคนหนึ่งคือแบบ มันถูกตีนะเราก็ไปช่วยมันอะ ไปช่วยมันสรุปว่าผมโดนขังเดี่ยว แยกออกไปมันอันนี้เป็นขังเลยพี่เป็นขังเลย
อืม
เป็นขังเลยเป็นห้องเป็นห้อง พอเข้าไปอยู่ในนั้นปุ๊บ คืนแรกพี่เจอของแท้เลยเจอเจออีกแล้ว แล้วในห้องมันมืดไงพี่เข้าไปทีแรกอ่ะมันมืด
อ้อ
สักแป๊บหนึ่งพออยู่ได้ประมาณน่าจะค่ำแล้วล่ะน่าจะกลางคืนแล้วล่ะ
ครับ
มันมีกลิ่นมาก่อนพี่กรณ์กลิ่นเหม็นเน่าเต็มห้องเลยแล้วห้องแคบๆอะพี่อยู่ในพื้นที่แคบๆอะ
อื้อฮือ
แล้วอยู่ดีๆมีเสียงพูดออกมาพี่ได้ยินชัดเลยเป็นเสียงพูด
ครับ
บอกเออดีใจจังเลยกูมีเพื่อนมาอยู่แล้วมันว่าอย่างเงี้ย
อ้อ พูดภาษา
พูดเป็นภาษาไทยเราเนี่ยพี่
พูดภาษาไทยเนี่ยนะ
ใช่
เฮ้ย
ใช่ พูดเป็นภาษาไทยเลยชัดเจนเลยผมก็ ผมก็ว่าใครวะผมก็พยายามมองนะ พยายามเพ่งไปในความมืดอะตรงมุมห้องอะ เห็นมันนั่งคูตัวนั่งกอดเข่าอยู่พี่ตัว ผอมๆแห้งๆดำ
อืม
ๆผอมๆมารู้เลยว่าผอม พอสักพักเดียวผมถามเฮ้ยมันเข้ามาได้ไง
อืม
มันก็หัวเราะพี่มันหัวเราะแล้วบอกทำไมจะเข้าไม่ได้กูอยู่มาก่อนมึงเป็นปีแล้ว มันพูดแบบนี้เลยพี่แล้วมันก็พุ่งเข้ามาหาผมอะหน้ากับมันแต่ผมเนี่ยห่างกันคืบเดียวเอง
โอ้โฮ ครับ
เห็นชัดเจนเลยว่าพี่แบบ คือแบบ มันมันเละครึ่งนึงอะ
อืม
ครึ่งนึงเนี่ยหน้ามันออกเป็นแบบเนื้อติดกระดูกอะ เนื้อติดกระดูกอะแหว่งแหว่งวิววิวแหว่งแหว่งวินวินอะ
อืม
แล้วกลิ่นนี่เหม็นมากเห็นเหม็นแรงมาก
ครับ
มันยื่นหน้าเข้ามาหาผมใกล้ๆมันบอกมึงกับกูต้องอยู่ด้วยกันอีกนานแล้วมันก็หัวเราะ หัวเราะแล้วผมก็แบบนั่งตัวแข็งปึ้งเลยทีนี้ทำอะไรไม่ถูก ตอนนั้นคิดอะไรไม่ถูกแล้วพี่จะสวดมนต์ก็ลืมแล้วบทคาถงคาถาลืมหมดเลยทีนี้
อืม
ด้วยความตกใจเท่านั้น ก็ต้องอยู่อะพี่อยู่ในสภาพงั้นเพราะมันไปไหนไม่ได้ไง
อืม
มันเป็นห้องขังอะห้องขังเดี่ยวแคบๆเล็กๆอะ จะหนีก็หนีไม่ได้ต้องอยู่ในนั้นอะ แล้วก็มีเสียงลากโซ่ลากผ่านไปผ่านมาเสียงดังลากลากอยู่หน้าห้อง ลากแกลกแกลก แกลกแกลกลากเดินไปเดินกลับอยู่เงี้ย ทั้งคืนจนแบบเรานอนไม่ได้อะ นอนไม่ได้จนแบบเราไม่ไหวอะพี่เพลียเพลียจัดเลยแล้วก็เผลอหลับไปเอง พอเผลอหลับไปปุ๊บ ช่วงเช้ามั้งเขาก็เอาเอาข้าวมาส่งให้
อืม
เขาก็เอาข้าวมาส่งให้เลื่อนเปิดประตูช่องข้างล่างอะช่องข้างล่างแล้วเขาก็เลื่อนถาดเข้ามา ก็ถามเขาบอกข้างๆมีใครขังอยู่อยู่อีกไหมบอก คนที่เขาส่งเขาเขามาส่งข้าวก็เป็นพวกคนที่ติดอยู่ด้วยกันนั่นแหละพวกไตเรือ
อืม
เขาก็บอกไม่มีหรอกมีมึงอยู่คนเดียวเนี่ยแหละอยู่คนเดียวเนี่ยที่โดนขัง
อุ๊ย
ทำไมอ่ะเจอแล้วเจอพวกแล้วเมื่อคืนเขาก็หัวเราะกัน นั่นนะผมอยู่อย่างนั้นนะประมาณเจ็ดวัน ถึงออกมา
อืม
เจอจนชินนะพี่ตอนหลังมาคือใช่มาทุกคืนเลย
มา มาทุกคืน โอ้โฮ
มันมามันมาเล่นนะเราอ่ะ มันนี่มันนึกว่าเราเป็นเพื่อนมันมั้ง
เออ
จนตอนหลังมาแบบ มาก็มามาผมก็นอนหลับตา สวดมนต์แล้วก็นอนหลับตาหลับตาไปเลย
ครับ
ก็ไม่ได้รับรู้อะไรกับมันเลย จนกระทั่งวันสุดท้ายที่ออกอ่ะ มันก็ไม่เห็นมันมันก็ไม่มา
อืม
แล้วพอมาออกมาปุ๊บผมไปถามพี่ใหญ่พี่ใหญ่บอกว่าที่เนี่ย มันมีแตะก่อนนะคนไทยเราเนี่ยแหละ
ครับ
ก็ไปขโมยขโมยน่าจะเป็นขโมย ขโมยเครื่องดื่มของไอ้ไอ้ยศใหญ่ที่อยู่ในนั้นนะ แล้วทีนี้แบบมันจับได้พี่มัน มันเคี่ยนซะแบบคือเละเลยข้างหลังแล้วแบบขาดใจอะไม่ไหว ทนทนบาดแผลไม่ไหวแล้วก็เสียชีวิตไป
อืม
เขาเอาไปขังในนั้นนะขังแล้วก็ตีตีเสร็จแล้วก็โยนเข้าไปโยนไปในห้องขังเดียว ห้องที่ผมอยู่นะ และด้านห้องเดียวกันด้วยนะ พอเช้ามามันก็เรียบร้อยเขาก็เอามันไปฝังข้างหลัง
อือฮึ
นั่นแหละผมถึงเจอมันแหละที่นั่น ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่กล้าเข้าไปอีกเลยไม่กล้าทำไม่กล้าห้าวอีกเลยผม เลิกเลยเข็ดเข็ดตั้งแต่นั้น
อืม อืม
จนกระทั่งว่าอยู่นั่นก็สี่เดือนกว่าพี่สี่เดือนกว่าที่อยู่ที่นั่น จนกระทั่งว่าเถ้าแก่เขามาถ่าย มาถ่ายเรือคืน แต่ยังโชคดีหน่อยตรงที่เขาถ่ายคนออกด้วยไง
อืม
แต่ไม่ได้ออกทันทีนะพี่
อืม
เรือเอากลับไปก่อนเขามีเรือมาโยงไปแต่เราอะ ต้องรอรอเรืออีกลำหนึ่งก็จะวิ่งมารับประมาณอีกอาทิตย์หนึ่ง ผมถึงได้กลับออกจากเกาะนั้น พวกก็ฝากจดหมายกันมาอะไรกันมาบอก ถ้าได้กลับเข้าฝั่งก็ฝากฝากจดหมายนี้ให้ให้ให้ถึงบ้านด้วยนะ
ครับ
เพราะว่าติดอยู่ที่นี่ปีกว่าแล้วบางคนติดเป็นปีนะพี่
อืม
คือเถ้าแก่ไม่ยอมถ่ายไม่ยอมถ่ายถ่ายแต่เรือคนไม่ถ่าย
อืม
เขาก็ให้อยู่อย่างนั้นนะ แล้วแทนที่ว่า เออเขาน่าจะส่งกรมเอ่อสถานทูตอะไรเงี้ยมาเพื่อที่จะให้รับตัวกลับส่งตัวกลับมันไม่ทำมันไม่เดินเรื่อง
อืม
ก็คือยังค้างอยู่ที่นั่นอย่างพี่น่าสงสารมาก คนไทยยังอยู่ที่นั่นอีกหลายคนนะ
โอ้โฮ
ที่ไม่ได้กลับอะเยอะมากนะพี่
ครับ อืม
มีทั้งคนไทยทั้งพม่าทั้งมอญ เยอะเลยที่นั่นอะเป็นสิบอะ ทุกวันนี้ก็น่าจะยังมีอยู่จะไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้าง ที่ที่ที่ยังอยู่ที่นั่น
อืม
ครับก็เรื่องราวจะมีประมาณเนี้ยเดี๋ยวเอาไว้คราวหน้าเดี๋ยวจะมาเล่าต่อเป็นการจบสุดท้ายของเรื่องเรือแล้ว
โอ้โฮ อันนี้คืออยู่กันยาวเลยนะพี่นะ
ทุก
อันนี้ที่เจอเนี่ย
ใช่พี่
คือมัน
ใช่
ทรมานทรกรรมเราทรมานตั้งแต่ โอ้โฮ โดน โดนหลอกให้ขึ้นเรือแล้วอะ แล้วกว่าจะพลิกผ่าน พลิกผ่าน พลิกผ่านมาได้ มาโดนขังอยู่ที่เกาะนี่อีก สี่ เดือนกว่า
ใช่ครับมันมันมันผม
แล้วพอ แล้วพอ พอไต๋เข้ามาไถ่ตัวเราขึ้นเรือนี่กลับไปโดน ท ทรมานทรกรรมอีกไหมอะ?
ก็ใช่ไงพี่เขาเอาเรือมารับเราก็ต้องกลับไปทำงานเหมือนเดิมผมบอกเลยไงว่าสี่ปีกว่าที่ผมต้องอยู่กลางทะเล
โอ้โฮ โอ้โฮ ไอ้ ไอ้ ไอ้จุดที่ ไอ้จุดที่โดน โดนขังอะ สี่ เดือนน่ะ ไอ้ ไอ้ตอนนั้นคือมัน มันจากระยะเวลาที่ขึ้นเรือมาเนี่ย มันนาน มันนานมากน้อยแค่ไหนแล้วอะ
ก็
กี่ปีแล้ว หมายถึงว่า
น่าจะเกือบปีกว่าแล้วครับตอนนั้นนะที่ลากมา
โอ้โฮ แสดงว่าเรา
น่าจะปีกว่าได้
เรายังต้องโดนทรมาน ทรกรรม อีก สองสาม ปีเหรอ?
ใช่กว่าจะได้เจอไต่คนที่เขาช่วย
อุ๊ย
อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกกับพี่กรณ์ว่าไต่คนที่เขาช่วยลูกน้องเอากลับเข้าฝั่งหมดแต่ก่อนอดีตแกก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
เรา อืม งั้นรอบหน้าต้องมาเล่าจุดจบของชีวิตบนเรืออันโหดร้ายนี่นะ
ได้ครับพี่เดี๋ยวก็
แล้ว
อีพีหน้าน่าจะเป็นน่าจะจบแล้ว
รักษาตัวเอง
อี พี หน้า
อี พี หน้าเนาะ สักวันพุธพฤหัสเนาะ
ผม ได้ครับผมพยายามที่จะรวบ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 ให้จบไวที่สุดเพราะว่ามันยาวนะพี่ความจริงอะถ้าเล่ามันยาวมากแต่พยายามที่จะทำให้สั้นลง
โอ้โฮ เมื่อฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Voice of Ghost ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ